มึงไปปั่นจักรยานเล่นกันฮะสี่สิบห้าโล ปั่นไปไหนอะใครหลอกกูมาสมุทรสาครช่วยด้วย
เราต้องเลี้ยวนี้เลยปะ
กูไปไม่ไหว กูกูเหนื่อยแล้วกูจะตายแล้วว่าเราขับมอไซค์ไหม เราขับมอไซค์ไหม เราขับมอไซค์ไหม
มานั่งโซกับ
อุ้ยมีคนขับเจ็ตสกีด้วยอะ
นอปะกะลังแกกีดักให้ป้าดูละดูตะบูให้โลกโลปาดีโมนอนนาเลี้ยงไก่นางจังลอยเข้าไก่ ฉันมีนามว่าอิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเลพญานาคสที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ
ฮะเพิ่งถึงทางเข้าแล้วเมื่อกี้ที่ปั่นมาคืออะไร พอละเลิกปั่นจบ
ไปบ่บอกเอาไทยได้พักที่ป้าบ้านเพิ่นเลี้ยงปั๊มหมูน้อยห้อยพักยังเลยนั่งกินข้าวเที่ยงอีนั่งน้อยกำเกียงยิ้มแล้วก็เล่านี้ฮอดบางนี้เป็นที่ศาลาเห็นแต่เอาป้าหมูเพิ่นนั่ง
โอเคแวะถ่ายรูปเสร็จจบกับจบคลิป
พญานาคอยู่ใส ป่าใจหัวหลอกคำคันตั้งแต่ผมเกิดมาบ่เคยเห็นพอดีมีแต่เย็นน้อยลอยวนดังแก่งยาสิมา
ฟังนะ ไปกลับ แปด กิโล กูไม่ไหวตั้งแต่ ห้าร้อย เมตรแรกแล้วค่ะ
แต่ไก่ลำมองดูกำเห็นดำดำลอยเสิร์อีนางลอยเวิร์นพุ่งทะยานมุ่งโดยไว้พอ ให้ดินตายข้าสมควรลำจบ
พูดว่าจบคลิป สิบ รอบ จบ